สวัสดีครับ วันนี้พามาชมวิถีชีวิตของชาวนานะครับ การเก็บเกี่ยวผลผลิต หลังจากทำมาแล้ว 4 เดือนนะครับ ก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ นี่เป็นข้าวเหนียว วิถีชีวิตนะครับ รถคูโบต้านะครับ รถเก็บเกี่ยวขนาด 70 นะครับ อุ้มได้ประมาณ 1 ตันนะครับ รับน้ำหนักได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ก็เป็นการเก็บเกี่ยวนะครับ ชีวิตของเกษตรกรนะครับ หลังจากปลูกก็เก็บเกี่ยวนะครับ ผลผลิต เป็นการเก็บเกี่ยวนะครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ วิถีชีวิตของเกษตรกร ไม่ทำก็ไม่มีกินนะครับ ไม่ดิ้นรนก็อดตายครับผม เป็นการเก็บ DC 70 E นะครับ คูโบต้า นี่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิต เป็นสวนวิถีนะครับ ในรอบค่ำเวลาประมาณ 14 จะเข้า 15 นาฬิกา การเก็บเกี่ยวนะครับ รถของเรานะครับ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ประเทศนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย การเก็บเกี่ยวนะครับ เป็นลำต้นข้าวที่ใหญ่ที่สูงนะครับ ที่หนาก็จะประมาณนี้นะครับ การเก็บเกี่ยว หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จก็นำไปตากแดดหรือว่าอบนะครับ ประมาณ ถ้าเป็นแดดก็จะประมาณ 4 แดด 4 แดดก็เก็บเข้ายุ้งฉางได้เลย ถ้าเป็นอบก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับ ก็ทำให้เมล็ดข้าวไล่ความชื้นไล่อากาศออกให้หมดนะครับ ไม่อับไม่ชื้นนะครับ ถ้าเก็บผลผลิตแบบอับชื้นๆ นี่ก็จะเสี่ยงต่อการขึ้นรานะครับ ทำให้ผลผลิตเสียหาย ก็ทิ้งนะครับ ก็รับมารับประทานไม่ได้นะครับ วิถีชีวิตของชาวนาก็เป็นแบบนี้ครับผม มีความสุขครับ ความสุข พอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ มีความสุขกับสิ่งที่เราหาได้ ชีวิตเราก็จะมีสุขแล้วครับ ชีวิตพอเพียงครับ ฝากติดตามชมด้วยครับ สวัสดีครับ